สวัสดีครับ แฟนๆซีรี่ย์เกาหลีทุกท่าน สำหรับวันนี้ DM Channel ขอนำเสนอ 6 ซีรี่ย์เกาหลีน่าดูที่ออกฉายในช่วงต้นปี 2564 แต่ก่อนจะไปรับชมกันก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่อง DM Channel กันด้วยนะครับ เอาล่ะ เตรียมตัวให้พร้อมแล้วไปชมกันได้เลย เรื่องที่ 1 Royal Secret Agent เป็นซีรี่ย์แนวคอมเมดี้ดราม่าย้อนยุค เนื้อเรื่องเกี่ยวกับผู้ตรวจราชการลับในยุคโชซอน ที่ทำงานรับใช้พระราชา เปิดโปงการทุจริตและแก้ปัญหาความทุกข์ยากให้ประชาชน พระเอกของเรื่องนำแสดงโดยคิมยองซูหรือแอล นักร้องหนุ่มหน้าใสแห่งวง อินฟินิท ส่วนนางเอกรับบทโดยควอนนารา สมาชิกวง Hello Venus ซึ่งโด่งดังหลังจากรับบทเป็นเพื่อนพระเอกสมัยเรียนในเรื่อง อีแทวอนคลาส นั่นเอง โดยตัวหนังมีความยาวทั้งหมด 16 ตอน กำหนดการออกอากาศในเกาหลีในช่วงวันที่ 21 ธันวาคม 2563 ถึง 9 กุมภาพันธ์ 2564 เรื่องที่ 2 She Would Never Know เป็นซีรี่ย์แนวโรแมนติกคอมเมดี้ เนื้อเรื่องเกี่ยวกับหนุ่มพนักงานใหม่ ซึ่งหลงรักรุ่นพี่สาวในที่ทำงานเดียวกัน โดยหนังนำเสนอมีทั้งความกุ๊กกิ๊กน่ารัก แต่ก็ยังมีเรื่องดราม่าหนักๆให้ได้ลุ้นเช่นกัน ซึ่งหนุ่มพนักงานใหม่รูปหล่อรับแสดงโดยโรอุน สมาชิกวง SF9 ที่ขึ้นมาเป็นพระเอกเต็มตัวในเรื่องนี้ โดยได้มาจับคู่กับนางเอกสาวสวยวอนจินอา ซึ่งจะมารับบทรุ่นพี่สาวสวยในสำนักงานนั่นเอง โดยตัวหนังมีความยาวทั้งหมด 16 ตอน กำหนดการออกอากาศที่เกาหลีในช่วงวันที่ 18 มกราคม ถึงวันที่ 9 มีนาคม 2564 เรื่องที่ 3 LUCA The Beginning เป็นซีรี่ย์แนวแอคชั่นไซไฟ เนื้อเรื่องเกี่ยวกับชายหนุ่มที่มีพลังพิเศษ แต่ไม่รู้ที่มาที่ไปของตัวเอง และนักสืบสาวที่พยายามหาพ่อแม่ที่หายสาบสูญไปตั้งแต่ตอนเธอเป็นเด็ก โดยทั้งสองต้องหนีการตามล่าขององค์กรลึกลับ สำหรับพระเอกรับบทโดยนักแสดงรุ่นเก่าคิมแรวอน ขณะที่นางเอกนักสืบสาวรับบทโดยอีดาฮี นักแสดงสาวหุ่นเป๊ะหน้าสวยนั่นเอง โดยตัวหนังมีความยาวทั้งหมด 12 ตอน กำหนดการออกอากาศที่เกาหลีในช่วงวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ถึง 9 มีนาคม 2564 เรื่องที่ 4 Beyond Evil เป็นซีรี่ย์แนวดราม่าระทึกขวัญ เรื่องราวเกี่ยวกับตำรวจสายสืบสองนาย ที่ต้องออกตามล่าฆาตกรต่อเนื่องที่สร้างความหวาดกลัวให้กับเมืองเล็กๆที่สงบสุข และยังต้องคลี่คลายคดีฆาตกรรมอันน่าสยดสยองที่เกิดขึ้นเมื่อ 20 ปีก่อน โดยตำรวจรุ่นพี่รับบทโดยชินฮาคยุน สำหรับตำรวจรุ่นน้องระดับหัวกะทิ รับบทโดยพระเอกหนุ่มหน้าใสยอจินกู ที่สุดฮอตจากเรื่อง Hotel Del Luna สำหรับแฟนๆที่ติดตามยอจินกู ถือว่าไม่ควรพลาดเรื่องนี้ โดยตัวหนังมีความยาวทั้งหมด 16 ตอน กำหนดการออกอากาศที่เกาหลีตั้งแต่วันที่ 19 กุมภาพันธ์ ถึง 10 เมษายน 2564 เรื่องที่ 5 Times เป็นซีรี่ย์แนวลึกลับไซไฟ บอกเล่าเรื่องราวของนักข่าวสาวที่อยู่ดีๆก็สามารถโทรศัพท์ติดต่อกลับไปยังอดีตได้ และได้ติดต่อกับหัวหน้าสำนักข่าวไฟแรงผู้ไม่เกรงกลัวอิทธิพล จึงมีความต้องการที่จะช่วยเหลือประธานาธิบดีให้รอดพ้นจากการลอบสังหาร โดยพระเอกนักข่าวรับบทโดยดารารุ่นใหญ่อีซอจิน และนางเอกนักข่าวสาวรับบทโดยดาราหญิงมาดเท่ อีจูยอง ที่เคยรับบทสาวข้ามเพศในเรื่องอีแทวอนคลาสมาแล้ว โดยตัวหนังมีความยาวทั้งหมด 12 ตอน กำหนดการออกอากาศที่เกาหลีตั้งแต่วันที่ 20 กุมภาพันธ์ ถึง 28 มีนาคม 2564 เรื่องที่ 6 วินเชนโซ เป็นซีรี่ย์แนวสืบสวนคอมเมดี้และโรแมนติก สำหรับเรื่องนี้แฟนๆของซงจุงกิไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง เมื่อเขาได้มารับบทเป็นทนายความจบนอก ซึ่งเคยทำงานที่ปรึกษาให้กับมาเฟีย แต่สุดท้ายเมื่อจากมีข้อขัดแย้งจึงต้องกลับมาเกาหลี และได้พบกับทนายสาวไฟแรงซึ่งรับบทโดยจอนยอบิน โดยทั้งสองได้ร่วมมือกันใช้ความรู้ความสามารถ และเล่ห์เหลี่ยมนอกรูปแบบเพื่อเอาผิดเหล่าวายร้ายให้ได้รับโทษตามกฎหมาย โดยตัวหนังมีความยาวทั้งหมด 16 ตอน กำหนดการออกอากาศในเกาหลีตั้งแต่วันที่ 20 กุมภาพันธ์ ถึง 11 เมษายน 2564 ครับ ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามช่อง DM Channel สำหรับซีรี่ย์เกาหลี 6 เรื่องนี้ก็ไปหาดูกันตามช่องทางต่างๆได้เลยนะครับ วันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกด Subscribe นะครับ ติดตามช่องของ DM Channel ไว้ด้วยจะขอบคุณเป็นพระคุณอย่างสูง ขอบคุณมากครับ